อำเภอพลจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวอีสาน และสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนครับ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ นายเทพรัตน์ตันตยานนท์ นายอำเภอพล นายกิตติโชติเตรียมเวชวุฒิไกร นายกเทศมนตรีเมืองเมืองพล พร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนชาวอำเภอพลครับ ได้ร่วมพิธีงานบุญกุมเขาใหญ่และของดีอำเภอพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยหน่วยงานภาครัฐเอกชนในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการล้ำลึกถึงพระแม่โพธิ์ศพและสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนอำเภอพลครับ
สำหรับงานบุญกุมข้าวใหญ่ค่ะ เป็นประเพณีเป็นวิถีแบบไทยอีสาน
ครับ
ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่เอิ้นกันว่าฮีตสิบสองค่ะ
อืม
ซึ่งการเฮ็ดพิธีสู่ขวัญข้าวชาวอำเภอพลนะคะ เพิ่นก็นำข้าวเปลือกจากพื้นที่ตำบลต่างๆ เอามากองร่วมกันค่ะ จากนั้นก็สิเชิญหมอพราหมณ์มาประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ มีการประกอบพิธีบูชาพระแม่โพสพด้วยเครื่องเซ่นไหว้นานาชนิดค่ะ เป็นการสั่งขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรนะคะ
ครับ
ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตร นอกจากนี้นะคะ ภายในงานกันนี่แหละค่ะ มีการรำ
ฟ้อนรำแต่
สวยงามนะคะ
อื
จำหน่ายสินค้าโอท็อป
ม
สินค้าชุมชน และก็รวมถึงสินค้าอื่นๆพร้อมค่ะ
ครับ นายเทพรัตน์ตันตยานนท์นายอำเภอพลก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าอำเภอพลนี่ครับมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนับหนึ่งร้อยกว่าปี มีของดีมากมายครับ บ่ว่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เช่นโนนแท่นพระ โลกผีดิบ อ่างเก็บน้ำละเลิงหวาย และสินค้าสำคัญสำคัญเช่นผ้ามัดมี ฮีตสิบสอง บุญราศี หม่ำ เครื่องจักสานจากไม้ไผ่
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ ข้าวปลอดสารพิษ ซึ่งกิจกรรมการจัดงานประเพณีบุญกุมข้าวใหญ่ในเทื่อนี้ครับ ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอพลนี่พร้อมใจกันจัดขึ้นคุณนิชา
ค่ะ อืม
ให้ดำเนินการมาหลายปีแล้ว เว้นในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่ได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เท่านั้นเอง
ค่ะ สำหรับในพื้นที่อำเภอพลอย่างที่คุณทอมมี่บอกไปมีหลากหลายสถานที่ที่น่าสนใจนะคะหนึ่งในนั้นก็อย่างที่บอกคือโศกพีดิบ
ครับ อ๋อ อิหยัง
เป็นค่ะ เป็นหม่องนี้แหละค่ะที่สิไปถ่ายรูปก็ได้ไปเบิ่งนะคะ เป็นลักษณะ
อืม
คล้ายๆเป็นหินเป็นดินที่ขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ
อ๋อ โศกผีดิบปกติคุณเดชา
แมนค่ะ